สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด อดีตเลขาสมช.อัดประยุทธ์ล้มเหลว ใกล้ถึงจุดโดนไล่ จับตา 24 มิถุนายน หมุดหมาย ลุกฮือรอบใหม่ 13 มิถุนายน พลโทภราดร พัฒนถาบุตร เลขานุการคณะกรรมการกิจการพิเศษ พรรคเพื่อไทย อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.กล่าวว่า การครองอำนาจของรัฐสืบทอดอำนาจ ที่ลากยาวมาจนถึงวันนี้ก่อแต่คำถามที่น่าอดสูใจจากเยาวชนคนรุ่นใหม่ตามมาทั้งสิ้น เริ่มจากว่ารัฐบาลนี้คิดเองหรือไม่ ขู่ยัดคดีคนตรวจสอบ เป็นสังคมรัฐซ้อนรัฐ ไม่เล่นตามกติกา ถ้าประชาชนนิ่งเฉยก็ต้องอยู่ท่ามกลางความมืดมิดแบบนี้ ถ้ารัฐบาลสืบทอดอำนาจนี้ คิดเป็นการบริหาร ฉีดวัคซีนโควิด -19 ก็ควรใช้รูปแบบรัฐจัดหาฟรีวัคซีนควบคู่ไปกับวัคซีนทางเลือก ถ้าใครเลือกวัคซีนทางเลือก หากลบกลบราคาวัคซีนรัฐ ก็ให้ประชาชนจ่ายเฉพาะส่วนต่างที่แพงขึ้น การฉีดวัคซีนจะรวดเร็วตรงใจประชาชน ตัวอย่างอีกเรื่องคือโรงพยาบาลสนาม รัฐ ควรมอบนโยบายให้ใช้สถานที่ และบุคลากรทางการแพทย์ของฝ่ายทหาร ตำรวจที่มาสนับสนุน ฝ่ายสาธารณสุข พร้อมกับจับมือกับภาคประชาชน ก็จะรับมือได้อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์ในทุกพื้นที่วิกฤต การชะล่าใจว่าเยาวชนและคนรุ่นใหม่เขาจะนิ่งเฉยนั้น เดี๋ยวจะรู้สึกเพราะเวลานี้พวกเขาขอส่งเสียงว่าการกู้เงินจำนวนมโหฬารของรัฐบาล ที่ไปก่อหนี้สินไว้พวกเขาไม่ขอแบกรับภาระการใช้หนี้คืนอย่างไร้อนาคต จึงมิอาจก้มหัวยอมรับได้ และจะลุกขึ้นต่อสู้เพื่อให้พ้นจากสังคมที่มืดมิด ผนวกเข้ากับการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจที่ยากแสนเข็ญเข้าไปอีก มันจึงมาถึงบทสรุปที่ว่านายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจ คือต้นตอของการก่อวิกฤตทั้งปวง จะต้องออกไปไม่ว่าจะด้วยการลาออกหรือการยุบสภาก็ตามแต่ทั้งสองหนทางนี้ไม่ได้มาจากแรงกดดันของสภาหรอก แต่มันจะเกิดจากการบังคับวิถีโดยการลุกฮือขับไล่นายกสืบทอดอำนาจ ของกลุ่มเยาวชนและคนรุ่นใหม่ซึ่งมาบรรจบเข้ากับภาคประชาชนกลุ่มสามัคคีประชาชนไทย ไม่ทนและกลุ่มราษฎรต่างๆ โดยในวันที่ 24 มิถุนายนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น ของระเบิดเวลา ของการขับไล่พลโทภราดร พัฒนาถาบุตรกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองประวัติศาสตร์ บทบาทสามมิตรตามหลอกหลอนพลังประชารัฐ แม้ว่าการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 ของพรรคพลังประชารัฐ จะดำเนินไปตามข้อบังคับ แต่เนื่องจาก พรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคใหญ่ เป็นพรรคสำคัญจึงได้รับความสนใจเป็นอย่างสูง ก่อให้เกิดคำถามไปยังพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรค ถามไปยังนายอนุชานาคาศัยเลขาธิการพรรค เป็นคำถามถึงตำแหน่งเลขาธิการพรรคทั้งที่ในความเป็นจริงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรค ที่ว่างลง สัมพันธ์กับการพ้นสภาพสมาชิกสส และถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองของสองคนคือ นายณัฐพลทีพสุวรรณ นายพุทธิพงศ์ปุณกัน นั่นก็เพราะหลายคน ยังมีนัยยะ ประวัติไปถึงการเปลี่ยนตัวกรรมการบริหารพรรค ในการประชุมครั้งก่อน นั่นก็คือเปลี่ยนหัวหน้าพรรคจากนายอุตตมะสาวนายนเป็นพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรคจากนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เป็นนายอนุชานาคาศัย ล้วนมีบรรยากาศละไม้เหมือนกัน นั่นก็คือมิได้เปลี่ยนเพียงหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค ตรงกันข้ามยังส่งผลสะเทือนไปถึงการปรับครม.อย่างมีนัยสำคัญติดตามมา ต่อการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ในวันที่ 18 มิถุนายนนี้ แม้จะมีความพยายามแสดงว่าเป็นการประชุมตามปกติ ที่เลือกขอนแก่นมิใช่กรุงเทพมหานครเพราะมีความเหมาะสมมากกว่า กระนั้น ความสนใจในทางสังคมก็ยังพุ่งไปยังตำแหน่งเลขาธิการพรรค ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ อย่าไปตำหนิความสนใจของสังคม เหตุผลไม่เพียงเพราะพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคใหญ่ เป็นพรรคสำคัญหากยังอยู่ที่ลักษณะ ในทางประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้น เป็นประวัติศาสตร์จากยุคของสี่กุมารอันมีนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ เป็นผู้นำ เป็นประวัติศาสตร์ที่มีการทำสงครามสั่งสอนทางการเมืองส่งผลให้สี่กุมาร ต้องถอยฉากออกไป เพียงแต่คราวนี้เป้าหมายพุ่งไปยังบทบาทของกลุ่มสามมิตรสายตาในทางการเมืองจึงมิได้ทอด จับไปยังบทบาทของนายอนุชานาคาศัยประสานกับบทบาทของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอย่างชนิด ไม่กระพริบตาเท่านั้น หากแต่ยังทอดจับไปยังแกนนำสามมิตร ที่ผาดโผนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เทพสุทินซึ่งถือว่าเป็นผู้นำกลุ่ม4ว ในพรรคพลังประชารัฐ อยากรู้ว่าการรุกจากกลุ่ม4ช จะดำเนินไปอย่างไร ความคืบหน้าล่าสุดประชาธิปัตย์ย้ำชง6ร่างแก้รัฐธรรมนูญสู่เส้นทางประชาธิปไตยยืนยันต้องรื้อทิ้งอำนาจสวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ประชาธิปัตย์เสนอ6ร่างรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นไม่ให้อำนาจสวเลือกนายกเน้นนายกจากบัญชีรายชื่อที่พรรคเสนอหรือเป็นสสเพียงเท่านั้นรอหารือร่างที่7ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนา 16 มิถุนายนนี้ วันที่ 12 มิถุนายน ที่พรรคประชาธิปัตย์นายราเมศ รัตนชเวงโฆษกประจำพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ว่า มีทั้งหมด 6 ร่าง ยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องการให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นซึ่งจะไม่มุ่งเน้นเพียงแต่ การแก้ไขโครงสร้างทางการเมืองเท่านั้น แต่จะแก้ไขในส่วนของสิทธิความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นหลักโดยร่างแรก เป็นเรื่องของสิทธิของประชาชนเช่นสิทธิชุมชนสิทธิผู้บริโภคเรื่องที่ทำกินสิทธิในกระบวนการยุติธรรม นายราเมศกล่าวต่ออีกว่าร่างที่2เกี่ยวกับระบบเลือกตั้งสสประชาธิปัตย์เสนอให้มีสสจากเขตเลือกตั้ง400คน และอีก100คนมาจากบัญชีรายชื่อ และกระบวนการใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบ ส่วนการคำนวณสัดส่วนคะแนนจะกำหนดไว้ในกฎหมายลูกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และร่างที่3เกี่ยวกับ อำนาจสมาชิกวุฒิสภาเชื่อมโยงกับการเลือกนายกรัฐมนตรีพรรคประชาธิปัตย์เตรียมร่างไว้เพื่อเสนอว่าบุคคลที่จะเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีในสภาจะต้องเป็นบุคคลที่อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีที่ถือว่าผ่านการตรวจสอบและเลือกมาแล้วส่วนหนึ่งจากประชาชน และพรรค หรือนายกรัฐมนตรีต้องมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หากนอกเหนือจากนี้ไม่ควรกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญและไม่ให้อำนาจ สมาชิกวุฒิสภาเลือกนายกรัฐมนตรีในมาตรา 2 นายราเมศยังกล่าวด้วยว่า ร่างที่ 4 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 256 โครงสร้างเดิมนั้นตัดอำนาจของสวออกไป ในวาระที่ 1 และวาระที่ 3 จำนวน 1 ใน 3 ออกไป โดยใช้จำนวนสมาชิก 3 ใน 5 ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญสำหรับร่างที่ 5 จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบทุจริต ให้เกิดความเข้มข้นเรื่องการดำเนินคดีกับ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แก้ไขกระบวนการตรวจสอบไม่ควรให้สสยื่นเรื่องให้แค่ประธานรัฐสภาเพื่อให้ดำเนินคดีต่อปปช.ชั้นเดียวเนื่องจากประธานรัฐสภามาจากพรรคการเมืองซึ่งอาจมีการเจรจาต่อรองระหว่างพรรคการเมืองกับประธานรัฐสภาเพื่อไม่ให้ยื่นเรื่องตรวจสอบไปยังศาลฎีกาได้จึงต้องตั้งคณะกรรมการไต่สวนอิสระขึ้นมาเพื่อป้องกันการแทรกแซงจากหลายฝ่าย ก่อนจะส่งเรื่องไปยังศาลฎีกา และร่างที่ 6 ของประชาธิปัตย์ ต้องการแก้ไขในเรื่องของระบบการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องมาจากการเลือกตั้งจากประชาชนเพียงอย่างเดียวเพื่อให้เกิดการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นและต้องมีรัฐธรรมนูญเลือกอำนวยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างแท้จริงด้วยนายราเมศกล่าวนายราเมศยังกล่าวอีกด้วยว่ามีแนวโน้มจะมีร่างที่ 7 ที่มาจากพรรคร่วมรัฐบาล โดยร่วมกับพรรคภูมิใจไทยวงเล็บพท.และพรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งทางพรรคได้มอบหมายให้นายชินวรบุญยเกียรติสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานวิปพรรคไปหารือพบว่ามีความเห็นพ้องต้องกันหลายส่วนซึ่งต้องฟังจากทั้ง3พรรค ให้เกิดข้อสรุปโดยจะหารือกันในวันที่ 16 มิถุนายนนี้อีกครั้ง